เดี๋ยวนี่มัน
อันนี้คือจับ อันนี้คือจับ
Black Suplex เหรือนี่ เออ นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอยจอยจอยหาเรื่องเหรออ่ะจอยลงไปเก็บ
ได้ปะ
ไอ้จอยกูติดกูติด อะไรเนี่ยจอยจะกระโดดทำไม
ไปหนูพามาเก็บแครอท พามาเก็บแครอทพี่จะกิ้งทำไมล่ะ
พี่จะถีบ พี่จะถีบจอย
ครับสวัสดีคนดูทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JorJoy Channel นะครับวันนี้เรามาอยู่กันกับเกม SuperBunnyMan นะครับผมพี่อังพร้อมยังพี่
ชวนไปตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะเข้ามาเออไป
เอาเหรอ เอ้ยเดี๋ยวเลือกสีไม่ได้เหรอ
เลือกสีไม่ได้
ในฐานะที่พี่ชวนหนูมาเล่นเกมนี้กรุณาอธิบายตัวเกมให้หนูฟังหน่อยว่ามันคืออะไร
ก็ตัวเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากเราจะบังคับได้แค่หน้ากับหลังแล้วก็กระโดดแล้วก็จับ
หน้าหลังกระโดดจะเดี๋ยวนี่มัน
ใช่ เนี่ยอันนี้คือจับอันนี้คือจับ
Black Suplex เหรือนี่
ใช่อันนี้คือจับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เนี่ยอันนี้คือจับเห็นป่ะ
จับกูโยนลงเหวตายด้วย
แล้วเราต้องเอาแครอทเนี่ยไปไว้ในจุดสุดท้ายเว้ย
ครับ ไอ้แครอทก้อนเหลืองๆอันเล็กๆอันนั้นไหนลองจับพี่อังมาให้จับหน่อยโอ้
นี่แน่
โอ้
จอยพี่ขึ้นไม่ได้ทำไงดี
เดี๋ยวน้องไปช่วยเดี๋ยวน้องไปช่วยเดี๋ยวน้องไปช่วย
จอย ถ้าจอย
เอ้า
ทำไมด่านแรกทำไมมันยากจังวะ
เดี๋ยวเราแค่ยังไม่เข้าใจพี่ฮึบนี่แน่ นี่แน่
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยจอยจอยจอยหาเรื่องเหรออ่ะจอยลงไปเก็บ จะผ่านไหมเว้ย
โอ้แค่ลอง skill ถีบเฉยๆมีอะไร ขอลองจับหน่อยจับได้ปะวะ
จอยจอยจะจับท่านี้ไม่ได้เป็นสาวเป็นนาง
พี่อะคิดเยอะไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
จอย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ไปมานี่มาเดี๋ยวหนูพาไปเก็บแครอทนะหนูพามาเก็บแครอท
จอยจะกระโดดทำไม
พาไปเก็บแครอท
โอเคโอเคไปไปไป
Oh shit, here we go again.
ไป
จับพื้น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 
เฮ้ยอยู่
ไปแล้ว
เดี๋ยว
โชคดีนะจอยนะ
เฮ้ยไม่ช่วยหนูเลยเหรอแครอทอยู่นี่ฮัลโหล
ไม่ ถ้าจอยอยู่ตรงแครอทแล้วพี่จะลงไปเก็บทำไมอะ
หนูเก็บไม่ได้ว่ะแป๊บนึง พี่ดึงก้นหนูขึ้นไปหน่อย
ฮะ อันนึงพี่ต้องหามุมก่อนในการที่จะดึง
เออนี่ไงฮึบ
จอยเหวี่ยงตัวมาทางขวา
ฮึบ เหวี่ยงแล้วมันได้แค่นี้จริงๆ
อ๋อชิตโอ้ชิตเราจะไปกันยังไงวะในการเอาแครอทไปเนี่ย
เดี๋ยวหนู
พี่กดผิดพี่ขอโทษ
เสียงขอโทษไม่จริงใจสุดๆ พี่ทำอะไรลงไป
เราไม่ต้องเอาแครอทไปได้ไหมเนี่ยพี่รู้สึกว่าแครอทมันเป็นภาระเรามากเลยอะแค่สองคนก็เป็นภาระกันอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่าด่านเนี้ยไมค์กับเคเคมันเอาแครอทไปได้แล้วเราเอาไปไม่ได้นี่เราเสียหน้ามันนะ
เออว่ะโอเคนี่ไง
อ่ะอึ๊บนี่ไงพี่ลากหัว
เฮ้ยให้หนูหยิบก่อนให้หนูหยิบก่อน
จอยหยิบแครอทจอยอย่าหยิบพี่
ใจเย็น ไอ้เงยทำไมท่า
จอ ยหยิบไม่ใช่หนีบ
เดี๋ยวหนู ทำไม่ได้หรอ
ไอ้จอย ไอ้จอย มาเดี๋ยวพี่จัดการเรื่องแครอทเอง
คือมันหันตัวไม่ได้เว้ยแขนมันอยู่ด้านขวาเสมอไม่เชื่อพี่ลองดูดิ
นี่ไง นี่ไงพี่ได้แล้วจอยหยับจับจอยจับจอยจับพี่ขึ้นไปจอยจับ
เอาวะ เฮ้ย จับ เออ
นั่นแหละ
เอออุ้ยเอาวะเห็นป่ะพี่ต้องทำขาตรงๆแบบหนูเว้ยแล้วมันจะเหวี่ยงไปไกลกว่าเดิมเออเห็นหน้าเห็นหน้าจอยนักเหวี่ยง
เป็นไง เรียบร้อย easy
แค่นี้นะ
เกมมันก็ง่ายๆเหรออ่ะจอยลงไปเก็บ
อ่ะนี่แน่ หนู
เราไม่ต้องเอาแครอทไปได้ไหมเนี่ยเกมมันก็ง่ายๆ
Here we go!
ไป ไอ้จอกแน่มีคนประทุษร้ายแหม
ไม่ใช่กดผิดมีป้ายกระต่ายแล้วก็นี่ความตายอีกแล้วอ่ะ
มีป้ายกระต่ายตายด้วยอ่ะเขาบอกว่าห้ามตกเหว
ฮึบ ฮึบโอเค อ่ะอีกละ
ขอบคุณ คือแบบอันเนี้ยพี่น้องไม่มีนะทีบศพ กูจะขึ้นยังไง <laughs> มันขึ้นไม่ได้อ่ะ
พี่ดีดตัวขึ้นมาเอาขาลงมาข้างล่าง
มันเอาลงไปไม่ได้ กูติด
ดีดตัวเองขึ้นไปเฉยเอออุ้ยโหถีบหัวว่ะมีคนถีบหัวว่ะ
นี่นะ
อ้าพี่อัง
ไป จอยกดขาก่อนแล้วจอยก็เดิน
เออ
นั่นแหละ
อุ้ย เรียบร้อย
ได้ขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่ เป็นไงล่ะ
อ่ะพี่ไปเราเอ้ยอ้าพี่อังถีบหนูไปทำไม หนูไม่ได้ไปเก็บแครอทเลย
พี่จะส่งจอยไปแต่จอยไม่ไปอ่ะเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ยแต่ตะกี้จอยงงไงอยากเก็บแครอทอะมาเดี๋ยวพี่ให้เก็บ
ใช่หนูจะเก็บแครอททำไมเรามีเงาด้วยอะ
Hello there.
มันเป็นเงาก่อนหน้านี้ไงที่แบบว่าคนผ่านอ่ะมันจะมีเงาใช่ไหม
ฮึบ ขอ
จอยผิดทาง
ฮึบ
จอยถีบหัวพี่
เอ้า มาเป็นฐานให้หนูถีบหน่อย
อ่ะคือพี่ต้องไปเป็นฐานให้จอยถีบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เราจะให้จอยเก็บแครอทให้สมใจอยาก
ใช่น้องอยากเก็บแครอท พี่อัง
แป๊บนึงพี่ไปก่อน อ่ะ
เออ อ่ะพี่ จะกิ้งทำไมล่ะ
พี่จะถีบ
ยากจังอะเกมนี้มันยากจังอะ
เฮ้ยเกมนี้มันไม่ยากหรอกใครเขายากกัน
อ่ะถีบส่ง
<laughs> ขอบคุณพี่ค้ำรอแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ค้ำรอแล้วอ่ะมา
โอเคอ่ะดีหนูไป เฮ้ย
พี่ไป
เอ้ยสวย
นั่นแหละ เขาเรียกว่าทีมเวิร์ก
แครอทจ๋า
โธ
แครอทจ๋าจ๋า
ไอ้จอย
มาสิวะมาสิสิ
แครอทจะขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
แครอทจ๋า ใช่น้องอยากเก็บแครอท
ของจริง
แครอทมันงำมากหนูไม่ได้ตั้งใจนะโว้ยแครอทมันงำจริงๆ
จริงหนังที่เราผ่านไปแล้วนะครับไม่ผ่านที่โทษJorJoyนะ อะ
แม่งเอ้ยไปดันต่อไปเถอะ
เราไปด่านต่อไป
เอ้ยแบบนี้เร็วเก่าว่ะ
เฮ้ยองล้อว่ะองล้อว่ะ
สามัคคีว่ะสามัคคีว่ะ
องล้อว่ะ องล้อโอ้ยเดี๋ยวข้างล่างแครอทอยู่ข้างล่าง
เอ้ยเดี๋ยว นี่ไงนี่ไงข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
JorJoy ปล่อยพี่สิ
พี่อย่าปล่อยหนูอ่ะพี่เก็บ
แป๊บนึง เอาไปเอาแครอทไปเอาแครอทไม่ใช่เอาพี่
สวยพี่ นี่เดี๋ยวหนูหยิบพี่ขึ้นมาเอง
เฮ้ยมันก็ไม่ยากนี่จริงๆ
โคตรสามัคคี ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ